สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสมการที่อยู่ในรูปเครื่องหมายกรณครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้สมการกัน แต่ก็เป็นสมการที่ติด square root อยู่นั่นเอง ทีนี้หลักการในการแก้สมการที่มันติดรูปอยู่ในรูปของ square root เนี่ยวิธีการเบื้องต้นเลยง่าย ๆ เลยก็คือนี่ครับ จัดให้ root อยู่ข้างใดข้างหนึ่งโอเคไหมนี่เลยจัดให้ square root เนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายก็ได้ หรืออยู่ฝั่งขวาก็ได้ครับ ส่วน ตัวแปรหรือจำนวนที่มันไม่ติด root เนี่ยให้ไปอยู่อีกข้างหนึ่งให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกันโอเคไหม ตัวแปรหรือจำนวนที่ไม่ติด root เนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เพราะอะไรครับทำไมเราต้องให้ root กับตัวแปรที่ไม่ติด root เนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน เพราะว่าเราจะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างเห็นไหมฮะเราจะยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพื่ออะไรเพื่อให้ root หายถูกไหมครับ ถ้าเราเอาตัวแปรกับ square root ไปอยู่ข้างเดียวกัน เช่นเป็น root 2 root x แล้วกันเป็นแก้สมการ root x ลบ3เท่ากับ 7 ถ้าเรายกกำลังสองทั้งสองข้างครับ อันนี้ยกกำลังสองอันนี้ยกกำลังสอง root จะหายไหม root ตัวนี้จะหายไหมครับ มันก็จะกลายเป็น x ถูกไหมครับ root x ยกกำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับ 49 ถูกไหมครับ ถ้ากระจายมาก็จะได้รูปนี้ ซึ่งอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้ root หาย แต่เห็นไหม root x ก็ยังคงอยู่เท่าเดิม ถูกไหมครับ แถมตัวเลขมันเยอะขึ้นด้วย ฉะนั้นวิธีการของเขาก็เลยเป็นการเอาให้ square root เนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งครับ นี่เลยให้ square root เนี่ยนะอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง เห็นไหมครับ และหลังจากนั้นเขาก็ค่อย ยกกำลังสอง ทั้งสองข้างครับ root x ยกกำลังสองก็จะได้ x 7 ยกกำลังสองก็จะได้ 49 เห็นไหมเราก็จะดูแล้วว่า x เท่ากับ 49 แค่นี้ root ก็จะหายแล้วถูกไหมครับ ฉะนั้นหลักการในการแก้สมการที่ติด root ก็คือจัดให้ข้างใดข้างหนึ่ง เป็น root ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง จำนวนที่ไม่ใช่ root หรืออีกข้างหนึ่งก็คือเป็นตัวแปรหรือตัวเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ติด root เห็นไหมครับ แล้วก็ยกขั้นที่ 2 คือยกกำลังสองทั้งสองข้างครับเพื่อให้ root หาย หลังจากนั้นก็คือแก้สมการได้เลยตามปกติ แต่ว่าเราต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับว่าสมการที่ได้เนี่ย ทำให้สมการคำตอบที่ได้เนี่ยทำให้สมการเป็นจริงหรือเปล่าโอเคครับเราต้องตรวจคำตอบด้วยว่าสมการที่คำตอบที่ได้เนี่ยทำให้สมการเป็นจริงหรือเปล่าเห็นไหม โอเคไหมฮะเราต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับถัดมานี่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับคือกรณีที่มี root ครับ มากกว่า 1 ตัว กรณีที่มี root มากกว่า 1 ตัวทำยังไงครับ ก็คือก็ให้ square root ติดไว้ทั้งสองข้างแค่นั้นเอง ก็ติด square root ย้ายไว้ทั้งสองข้าง เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะกำจัดทีละตัวเห็นไหมพอมันมี root มากกว่า 1 ตัวเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกำจัดทีเดียวให้หมดเลยได้ เห็นไหมครับ เราไม่สามารถที่จะกำจัด root ทีเดียวให้หมดเลยได้ แต่ว่าเราสามารถทำได้โดยการที่เราค่อยๆกำจัดทีละตัว เช่นมี square root อยู่ 3 ตัว มี root อยู่ 3 ตัว root x บวก root 2x บวก root x กำลัง2เท่ากับ 49 อะไรก็ได้ เห็นไหมเท่ากับ 49 อะไรก็ได้ สิ่งที่เราทำได้คือค่อยๆกำจัด root ทีละตัวครับ กำจัด root ตัวแรก กำจัด root ตัวที่ 2 กำจัด root ตัวที่ 3 หลังจากนั้น square root มันก็จะหายไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการได้เลยตามปกติเห็นไหมครับ ฉะนั้นอย่ารีบนะครับ พยายามอย่ารีบที่จะแก้สมการให้หมดได้ทีเดียว พยายามค่อยๆทำตามขั้นตอน และพอเราทำได้ รวดเร็วเมื่อไหร่ เราเข้าใจมันมากขึ้นเมื่อไหร่ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเริ่มที่จะรวบรัด พยายามอย่าที่รัดไปเลย ฉะนั้นครับ วิธีในการแก้สมการที่ติด root ครับ วิธีในการแก้สมการที่ติด root ก็คือค่อยๆกำจัด root ทีละตัวออก จัดให้ root อยู่ข้างใดข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งคือตัวแปรที่ไม่ติด root ครับ โอเคไหมดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าจงแก้สมการ root 4x บวก9ลบ5เท่ากับ 2 เหมือนกันขั้นที่ 1 ครับ เราบอกว่าจัดให้ root อยู่ข้างใดข้างหนึ่ง root มันอยู่ข้างซ้ายอยู่แล้ว เราก็ย้ายตัวเลข ก้อนนี้ไปทำไมครับ ไป ฝั่งขวาถูกไหมลบ5จากลบย้ายไปเป็นบวก ฉะนั้นจาก2บวก5ก็เป็น 7 นี่ครับ root หลังจากนั้นยกกำลัง2ทั้ง2ข้างครับ root ก็จะหายถูกไหม นี่ก็จะกลายเป็น 4x บวก9ครับ เท่ากับ 49 หลังจากนั้น 9 จากบวกก็ย้ายไปเป็นลบก็จะเหลือ 40 4x เท่ากับ 40 และ 4 คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร x ก็เท่ากับ 10 แค่นั้นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ x ก็คือ 10 แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ค่อยๆกำจัด root ออกทีละตัว เห็นไหมครับ หลังจากนั้นถ้ามี root 2ตัวล่ะ เช่นข้อนี้ครับ เช่นข้อนี้เขาบอกว่า root x บวก7บวกด้วย root x เท่ากับ 7 เราย้ายข้างในข้างหนึ่งให้เป็น root ก่อนเพื่อที่กำจัดทีละตัว ถูกไหมครับ เราเลือกที่จะกำจัด root x บวก7ก่อน ฉะนั้นเราก็เลยต้องย้าย root x จากฝั่งซ้ายไปไว้ที่ฝั่งขวา ฉะนั้นเราก็จะได้เป็น root x บวก7ครับ เท่ากับ 7 ลบ root x จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ยกกำลัง2ทั้งสองข้างเพื่อให้ root หาย ฝั่งซ้ายครับ root x บวก7ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น x บวก7ส่วนฝั่งขวาครับ x ลบ root x ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะได้ 49 บวก x ลบ 14 root x เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ที่นี่เราก็จะเหลือติด root อยู่ ถูกไหม หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ย้ายข้างครับ ให้ตัวแปรให้จำนวนที่ติด root อยู่ข้างในข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งไม่ติด root เห็นไหมครับ เพราะตอนนี้เราเหลือ root อยู่แค่ตัวเดียว เห็นไหมก็เหมือนเริ่มขั้นที่ 1 ใหม่แค่นี้ ฉะนั้นครับ root 14 14 root x ครับเขาย้ายจากติดลบใช่ไหมเขาย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นบวก หลังจากนั้นครับ 7 จากบวกก็ย้ายมาเป็นลบนี่ครับเดี๋ยวเขียนให้ นี่ ลบ 14 root x ครับ จากลบย้ายไปฝั่งนู้นครับ เป็นบวก ทันไหม แล้วก็ x กับ x นี่ตัดทอนกันได้นะครับ หลังจากนั้นครับ 7 ครับ 7 ตัวนี้ จากบวกย้ายมาเป็นลบ ฉะนั้นก็จะได้เป็น 14 root x ครับ แล้วก็บวกด้วย 42 จากนั้น 14 ก็จากคูณอยู่ก็ย้ายไปหาร 14 เอาไปหาร 42 ก็จะเหลือ 3 หลังจากนั้น x root x เท่ากับ 3 ก็ทำยังไงให้ถึงจะได้ x ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างอีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็น x เท่ากับ9ท่านเอง หลังจากนั้นครับ เอาไปทดสอบครับ ได้คำตอบแล้วเอา 9 ไปทดสอบ ใส่ 9 ลงไปครับคำตอบก็จะได้เท่ากันอยู่ดีเห็นไหม9บวก7บวกด้วย root 9คำตอบก็จะได้เท่ากับ 7 โอเคไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดมา แบบฝึกหัดที่ 4 ครับ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่ 4 เนื้อหาในส่วนของนี้มีแค่นี้ครับ นี่ครับแบบฝึกหัดที่ 4 ก็จะมี square root มีตัวแปรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่า ทำแค่บางข้อก็พอ เพราะเดี๋ยวทำทุกข้อคุณก็จะมาบ่นกันอีก ฉะนั้นทำแค่บางข้อแล้วกันครับ ส่วนทำข้อไหนบ้าง เดี๋ยวมาสเตอร์จะ ไอ้นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคไหมฮะ เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำให้ดู เดี๋ยวมาสเตอร์จะขีดไฮไลท์แล้วก็ ส่งไปให้ในไลน์กลุ่ม โอเคครับ อันนี้คือเบื้องต้นวิธีการแก้สมการ ตัวอย่างเช่นมาดูข้อที่ 9 ข้อที่ 9 เห็นไหมมันมี root ซ้อน root ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่ ย้าย 5 ไป ถูกไหมฮะ ยกกำลังสอง root ตัวนี้หาย ย้าย 13 กับ 4 ไปครับ ยกกำลังสอง root ตัวนี้ก็จะหาย เห็นไหมค่อยๆกำจัด root ทีละตัว เห็นไหมครับ ค่อยๆกำจัด root ทีละตัวนะ เห็นไหม อย่างข้อนี้ก็ มันติดอยู่ที่ตัวส่วนมันก็ คูณขึ้นมา คูณไขว้ขึ้นมาแค่นั้นเอง ให้มันเป็นอยู่ในรูปของแนวเดียวกัน เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้สมการไปเรื่อยๆ พยายามลองทำดูนะครับ อันนี้มี root 3ตัว คุณก็ กำจัดตัวใดตัวหนึ่งก่อน อีก2ตัวก็ย้ายไปอยู่อีก2ตัวนี้ก็ ย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก่อน กำจัด root ตัวนี้ก่อน แล้วก็กำจัด root ตัวถัดไป แล้วก็กำจัด root ตัวถัดไป ค่อยๆกำจัด root ทีละตัว เห็นไหมครับ อันนี้คือเบื้องต้น ส่วนทำข้อไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่ง อาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดหรอก โอเค สำหรับคาบนี้ก็แค่นี้สั้นๆ แค่นี้เลย ที่เหลือเป็นแบบฝึกหัด ฉะนั้นพยายามทำความเข้าใจกับมันดีๆ การแก้สมการไม่ใช่เรื่องยาก แต่เราต้องค่อยๆแก้สมการ โอเคไหมครับ ค่อยๆทำ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่คุณต้องค่อยๆทำความเข้าใจและค่อยๆเริ่มทำมันไป เห็นไหมฮะ สำหรับคาบนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ